สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Speed Drive ช่องที่จะพาทุกคนไปรู้จักกับเทคโนโลยีด้านการบิน การทหารและข่าวสารล่าสุดของเครื่องบินรบทั่วโลก วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำความรู้จักกับหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่มีชื่อเสียงระดับโลก Mirage สองพัน-ห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ที่ถูกยกระดับสมรรถนะให้ทันสมัยยิ่งขึ้น พร้อมทั้งเราจะมาพูดถึงราคาที่แท้จริงของมันกันว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่ Mirage สองพัน-ห้า เป็นเครื่องบินขับไล่รุ่นพัฒนามาจาก Mirage สองพัน ของ Dassault Aviation ประเทศฝรั่งเศสซึ่งเริ่มเข้าประจำการมาตั้งแต่ช่วงทศวรรษ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ เอส และยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินขับไล่ที่หลายประเทศเลือกใช้งานมาจนถึงปัจจุบัน ความโดดเด่นของ Mirage สองพัน-ห้า คือการออกแบบที่มีน้ำหนักเบาคล่องตัวสูง และมีระบบอาวุธที่สามารถปรับใช้ได้หลากหลายรูปแบบ ในรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ Dassault ได้ทำการปรับปรุงทั้งระบบเรดาร์ ระบบควบคุมการบินรวมถึงระบบอาวุธยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยมากขึ้น โดยเฉพาะเรดาร์รุ่น อาร์ ดี วาย สอง ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้พร้อมกันหลายเป้าหมาย ทำให้ Mirage สองพัน-ห้า สามารถปฏิบัติการทั้งการรบในอากาศและการโจมตีภาคพื้นดินได้อย่างมีประสิทธิภาพ ด้านเครื่องยนต์ Mirage สองพัน-ห้า ใช้เครื่องยนต์ เอส เอ็น อี ซี เอ็ม เอ เอ็ม ห้าสิบสาม พี สอง แบบเทอร์โบแฟนให้แรงขับกว่า สองหมื่นหนึ่งพัน ปอนด์ทำความเร็วสูงสุดได้ถึงแมค สองจุดสอง หรือประมาณ สองพันสามร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีพิสัยบินราว หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ความเร็วและความคล่องตัวระดับนี้ทำให้มันยังคงเป็นเครื่องบินขับไล่ที่อันตรายในสนามรบ ระบบอาวุธของ Mirage สองพัน-ห้า ถือว่าครอบคลุมทั้งการรบระยะไกลและระยะใกล้ มันสามารถติดตั้งขีปนาวุธอากาศสู่อากาศ เอ็ม ไอ ซี เอ ที่มีระยะยิงถึง แปดสิบ กิโลเมตร รวมถึง Magic ไอ ไอ สำหรับการต่อสู้ในระยะประชิด นอกจากนี้ยังสามารถติดตั้งอาวุธปล่อยนำวิถีอากาศสู่พื้น รวมถึงระเบิดนำวิถีเลเซอร์ทำให้เครื่องบินรุ่นนี้เหมาะทั้งการป้องกันน่านฟ้าและการโจมตีเชิงยุทธวิธี ในปี สองพันยี่สิบห้า Mirage สองพัน-ห้า ยังได้รับการปรับปรุงด้านอิเล็กทรอนิกส์สงครามและระบบเชื่อมโยงข้อมูล ทำให้สามารถทำงานร่วมกับฝูงบินสมัยใหม่อื่นๆ ได้อย่างไร้รอยต่อแม้ว่า Mirage สองพัน จะถูกจัดว่าเป็นเครื่องบินขับไล่รุ่น สี่ แต่การอัปเกรดครั้งนี้ทำให้ Mirage สองพัน-ห้า มีสมรรถนะใกล้เคียงกับเครื่องบินขับไล่ สี่จุดห้า เจนเลยทีเดียว หลายประเทศยังคงใช้งาน Mirage สองพัน-ห้า อยู่ไม่ว่าจะเป็นกรีซ ไต้หวัน อินเดีย กาตาร์ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยเฉพาะประเทศที่ไม่สามารถเข้าถึงเครื่องบินขับไล่รุ่น ห้า ได้ง่าย Mirage สองพัน-ห้า จึงยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่า พูดถึงเรื่องราคากันบ้างราคาของ Mirage สองพัน-ห้า ขึ้นอยู่กับการอัปเกรดและการจัดแพ็กเกจอาวุธ แต่จากข้อมูลในปี สองพันยี่สิบห้า ราคาต่อเครื่องจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือราวๆ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาทไทย ซึ่งถือว่าถูกกว่าเครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ๆอย่าง เอฟ สามสิบห้า ที่มีราคาสูงถึง แปดสิบ ล้านดอลลาร์ ขึ้นไปทำให้ Mirage สองพัน-ห้า ยังคงมีตลาดในประเทศที่ต้องการความสมดุลระหว่างสมรรถนะและงบประมาณ ข้อดีอีกอย่างของ Mirage สองพัน-ห้า คือการบำรุงรักษาที่ง่ายกว่าเมื่อเทียบกับเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่ๆ รวมถึงความเชื่อถือได้ของโครงสร้างและเครื่องยนต์ ทำให้หลายประเทศเลือกที่จะอัปเกรด Mirage สองพัน-ห้า ที่มีอยู่แล้วแทนที่จะจัดหาเครื่องบินใหม่ทั้งหมด อย่างไรก็ตาม Mirage สองพัน-ห้า ก็มีข้อจำกัดในด้านเทคโนโลยีล่องหน และสมรรถนะบางด้านที่ไม่สามารถเทียบเครื่องบินขับไล่รุ่น ห้า ได้ แต่ถ้าพูดถึงในเชิงความคุ้มค่าและความสามารถโดยรวม มันยังคงเป็นหนึ่งในเครื่องบินที่ตอบโจทย์ประเทศกำลังพัฒนา หรือแม้กระทั่งประเทศที่ต้องการเสริมกำลังทางอากาศโดยไม่ต้องใช้งบประมาณสูง สรุปได้ว่า Mirage สองพัน-ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า เป็นเครื่องบินขับไล่ที่ยังคงทรงพลังและน่าใช้งาน ด้วยความเร็วสูงระบบเรดาร์ทันสมัยอาวุธที่ครอบคลุม และราคาที่เข้าถึงได้มากกว่าเครื่องบินเจเนอเรชันใหม่ๆ หากคุณเป็นแฟนเครื่องบินรบรุ่นนี้ถือเป็นอีกหนึ่งตำนานที่ยังคงบินได้อย่างสง่างามบนท้องฟ้า เพื่อนๆคิดอย่างไรกับ Mirage สองพัน-ห้า ปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นนี้ยังน่าสนใจอยู่ไหมเมื่อเทียบกับ เอฟ สิบหก วี หรือ แจส สามสิบเก้า Gripen ลองคอมเมนต์ความคิดเห็นกันไว้ด้านล่างได้เลย และอย่าลืมกดติดตามช่อง Speed Drive เพื่อรับชมคลิปใหม่ๆเกี่ยวกับเครื่องบินรบและเทคโนโลยีทางการบิน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ ขีดขีดขีด